สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำแบบฝึกหัดคำที่มีตัวการันกันต่อเลยนะคะ
โอเคอ่ะแบบนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าเขาจะมีช้อยมาให้ตะวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คำไหนที่เราเห็นและเราคุ้นๆเราสามารถเลือกไปเติมได้เลยมันก็จะง่ายกว่าแบบแรกใช่ไหมเมื่อกี้ให้ตะวันคิดเองเลยว่าจะเติมอะไรเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างยากนิดนึงบางคำแม่ก็ต้องช่วยตะวันอ่ะแต่แบบนี้ตะวันลองดูซิว่าคำไหนจะมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวการันโอเคไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เริ่มทำเลยค่ะ
อ่ะเริ่มเลยอ่านด้วย
คำศัพท์
อ่ะมีอะไรเป็นตัวการันคะ
ทอทหารค่ะ
ทอทหารแล้วหนูไม่เขียนการันเหรอคะลูกต้องเขียนการันด้วยนะคะ
โอเคค่ะ โบสถ์ ทอถุงนะคะ สตัง คอควายการันค่ะ กษัตริย์ยอยักษ์การันค่ะ สัปดาห์ หอหีบการันค่ะ ดาวเสาร์ รอเรือการันค่ะ ต่อไปเมล็ดพันธุ์นะคะ ทอทงสระอุค่ะ ต้นโพ ทอทงสระอิค่ะ ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์อะไร
ทอทงสระอิค่ะ
อืม
แล้วก็การันนะคะ
อืม
ศักดิ์ศรี รอเด็กสระอิค่ะ
อืม
ต่อไปสืบพันธุ์นะคะ
สืบพันธุ์แม่บอกว่าใช้อะไรเป็นตัวการันคะ
ทอทงสระอุค่ะ
อันนี้ต้องจำนะคำว่าพันธุ์นี่จะเป็นทอทงสระอุแล้วก็มีทันตคาตนะคะ
ค่ะ ต่อไป ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
คำว่าศักดิ์อะไรเป็นตัวการันเมื่อกี้ทำไปแล้วเนี่ยคำว่าศักดิ์ศรี
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกันเลย
ดอเด็กสระอินะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่าสิทธิ์
สิทธิ์นะคะ
สิทธิ์เนี่ยก็เหมือนกับลิขสิทธิ์เลยค่ะลูก
ใช่ค่ะ ทอทงสระอินะคะ
เขียนบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้ค่ะลูกไม่ต้องไปนั่งท่องนั่งจำนะว่าคำเหล่านี้อะไรเป็นตัวการันเพียงแต่ว่าเราต้องเขียนบ่อยๆโอเคไหมคะ
น้องเพนกวินแล้ว
ทีนี้อันนี้ง่ายเลยเนี่ย แม่ว่าเซตนี้ง่ายเพราะเป็นคำที่ตะวันเขียนอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากคำว่าดวงจันทร์
ดวงจันทร์นะคะทอรอการันค่ะ
มีทอรอ ต่อไป
คณิตศาสตร์ ตอรอการันนะคะ
อันนี้ต้องรู้นะวิชาเหล่านี้เรียนอยู่นะคะ
ใช่ค่ะวิทยาศาสตร์ด้วย
ต่อไปสัญลักษณ์ก็เขียนบ่อยที่แม่ให้ตะวันเขียนประโยคสัญลักษณ์ถูกไหมคะ
สัญลักษณ์ ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่งเขียนที่โรงเรียนไป2ข้อนะคะ
อยู่บ้านแม่ก็จะให้ตะวันเขียนบ่อยๆให้เขียนเองแต่ว่าจะได้จำได้
ต่อไปประชาราษฎร์
ประชาราษฎร์เมื่อกี้แม่บอกไปแล้วอะไรเป็นตัวกันล่ะคะ ตัวอะไรคะ มีพยัญชนะอะไรคะ
ตอชดานะคะ แล้วก็รอเรือค่ะ
ต่อไปพระพักตร์
พระพักตร์ตอรอกรันค่ะ
มีพยัญชนะตอรอ
การัน
ส่วนพระอินทร์
พระอินทร์ทอรอการันค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค เยี่ยมมากค่ะ วันนี้เรียนเรื่องนี้ก็จะยากหน่อยนะคะลูก โอเคไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าพยายามทำความเข้าใจกับเขาเดี๋ยวเราก็ชิน โอเคไหมคะ เพราะว่าคำในภาษาไทยมีอีกเยอะแยะมากมาย
โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ เราก็จะจำได้ โอเคไหมคะลูก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี